รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยขอาขอเจริญพรญา,าติโยมสาธุชนคนใจบุญทุกคนทุกท่าน พ่อบุญแม่บุญลูกบุญลัดบุญก็ขอธรรมสวัสดีในยินของวันอาทิตย์ที่หนึ่งมกราคมปีพุทธศักราช2566เริ่มต้นใหม่ศักราชใหม่วันที่ใหม่เดือนวันแรกของเดือนวันนี้ได้นำพาคณะบุคคลเยาวชนทั่วไปไปพิพิวัติธรรมเฉลิมพระเกียรติฝึกวิปัสสนากรรมฐา,านในรอบที่103 ณสุขทรีปศสนากรรมฐานนานาชาติต้นบุญวิสาขาศ1นวัดบึงพระนางทองตำบนช่องลมอำเภอลานกระบืดจังหวัดกำแพงเพชรก็ผ่านกันไปด้วยดียสัปดาห์ในรอบนี้นั้นจะมีใครกันบ้างเดิวไปชมบรรยากาศกันเลย นบุญวิสาขาเต็มเปี่ยมด้วยบุญสนับสนุนทุกองค์กรเด็ดเหนืยเพียงใดจะฝ่าฝันไปไม่เคยอาทรเพื่อสังคมที่ดีเพื่อแผ่นดินไทย วิสาขาต้นบุญแห่งธรรมช่วยอุปถรัรมภ์เพื่อคนุ่ปีการคนชาราช่วยผู้ยากราไรส่งเสริมการศึกษาทั้งการกีฬาและวัฒนธรรม ไม่ทอดทิ้งกันจะอยู่ภาคไหนใต้ฟ้าเดียวกันเราคือคนไทยเราที่น้องกันสนับสนุนรักษาสชนา,ศา อยู่คูฟ้าเมืองไทยไม่แบ่งชนชั้เชื่อชาติใดใดไม่มีวันนักชนชั้นทุกคนเท่าเทียมโมนิที่อมบุญวิสาขา บุญวิสาขาต้นบุญแห่งธรรมช่วยอุประมภ์เพื่อคนบีการคนชาราช่วยผู้ยากไร้ส่งเสริมการศึกษาทั้งการกีฬาและวัฒนธรรม ขอติ้งพันจะอยู่ภพาะไหนใต้ฟ้าเดียวกันเราคือคนไทยเราพี่น้องกันโหโหโหพกวาอา่ะร่งสม,มาสัมบุทธว์

สาธุโนปันเรภะคะวะสุจีราปาริปุตโตปิปัจจิมาจรตานุกัมปามาเสาอิเมสกะเรทุกขะกับนากะระพุเตปติขันหะตุอัมมะตังธีขะระตังอิตายะสุขายะ อารัมบาสัมพุทธภะคะวาพุทธังภะคะวัตังอภิวาเมีกลสวาาตภอคพวะตาธรรมอัธรรมนามาสส

राति बारि जहां में อมทิสักการียหตาเอสังาภวนาปสธภาวนตัวรอนว่าาตลมายง Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn Bapak Ya Soh Api Tejohan Yang Takat Cipta Soh พุทธสีงคาอุบัติมานาเดนไดปราศรัตเกลกลายดุดกายพระศาสนาเป็นที่เขารบน้อมมนุษยอดดังเรวาเปรียบเ

i'll um, um. um. บังอังพีพระบูุผังปะทีปะปะทุมังพุทธปูชาธรมบปูชาสังฆปูชาปฏิปฏิปูชา Ditipin soa pangkakwa arahang Sama-sama buddha wicca Carana sampang noa sukat noa roh Kami tua anuntaro Radisana tewa Putang ciwitang Yawanipanang Saranangkan สวัสดโตภะคะวะตาธรรมโมสันต์เทติโกอะกาิโกเเหิปัสสิโกโอปะนยิโกปัตติตังเวทิตัิโกวิญญาณีติธรรมบางชีวิตังยาวมริพพานังสารังคัจฉามิ bạn trẻ gặp phút tang, chiêm tinh tang, nhà ni đi panang, sơn nam khách cha mi, số đi pan no phật thọ vật hoa ca sang số ba đi pan no phật pa thọ vật tội ca sa sang goi nhà nhà ba pan no phật thọ vật tội hoa ca sang

สังขังชีวิตตังยาวนิพนังสงลันังคัจจามิอุกาะาุกาะาุกาสานัก,อกะนะโอกาสบบบน,นี้ข้าพเจ้าจะขอปฏิปฏิบูชาตามคำสอน แห่งพระสัพพัญยูโคโดมเจ้าเพื่อข้าพเจ้าจะขอเอาอย่างพระลักษณะพระพุทธกาปีติพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสงฆ์เจ้าอันสุขุมละเอียดขอจจงมาบังเกิดให้กว้างขวาง ในจักสุทวานในมกโนทวานในกายกทวานเห็นข้าพเจ้านี้เธอนิพพานปัจจโยโหโตกล่าทุสาทุสาทุขอเดชาพระบารมี คุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมเจ้าคุณพระสงฆ์เจ้าคุณครูปัชชาอาจารย์เจ้าขอจงเข้ามาเป็นที่พึ่งแก่ข้าพเจ้าในการรับบาดียวนี้เถิดสาธุส รวมความรู้สึกนึกคิดทั้งหลายทั้งมวลเอาไว้ที่ฐานกึ่งกลา,กากงกา,กาย,ยกึ่งกลางกระเพื่อมเสถียของเราในแหละจุดรวมต้อกลางตัวเก็บทาความรู้สึกไว้ที่นั้นมีคาถาตั้งกับในใจว่าสัมมาอร,ห,าร,ารหังสัมมาอรหังสัมมาอรหังสามลัง ต่อจีกนั้นไปต่อแล,แ,ลแ,ลแ,ลแล้วไปเรื่อยๆคถึงจะดือไปด้วยกับไปกับมากับมากับไปมีกว่าจิตเราจะเริ่มคุ้นชินมีความแน่นแน่นมีความกระชั้นเข้าลมหายใจเรละเอียดกายก็จะเบาเมื่อจิตเป็นสมาธิดีแล้วก็ยกขึ้นพิจารณากรรมาฐานห้าอย่างอย่างใดอย่างหนึ่งที่เรารู้เห็นแจ้งในชั้น จะเป็นผมก็ดีเป็นขนก็ดีเป็นเล็บก็ดีเป็นฟันก็ดีเป็นหนังก็ดีดีในร่างกายเราเนี่ยเราต้องพิจารณาคนอื่นอะไรที่ว่าเรายึดถือยึดมั่นว่าเป็นของเราูดตรัลขับมันช้ามันได้ไหมผมเมื่ออย่างงออกเดินผมเมองอย่างเราจะ่วงนะผมเม่อจะแต่งป่างเี้ยมันขับได้ไหมตอนนั้นจะมอกอยู่กับตัวเราเนี่ยเราว่าเป็นของเราขับมันได้ไหมมันขับไม่ ยาวไมห่หลุดไม่ลวงไม่แตกปลายต้องย้อมต้องสระสารต้องสรต้องล้างพอพวกมันหัวเราใช่ไหมกินอะไรเป็นอาหาราก็ไม่รู้เราไม่นานเลยตามความเป็นจริงของเขาอ,อยู่ในอำนาจกองปฏิรัตน์นั่นคือบังคับบัญชาไม่ได้มีความเป็นเอกเทศผมก็ดีคนก็ดีและก็ดี ฟังกฏการวันนี้อย่างใดอย่างหนึ่งโดยเราโล่งแจ้งชัดเห็นความเป็นเหตุจากทุกทางนั้นตางกับถือว่าจำลองมีไม่แล้วเนาะให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับตัวเราตั้งคัิภีร์ของเราอะไรทั้งอะไรทั้งไปเรื่อยๆไปถึงเสด็จไปเนาะเป็นการปฏิบัติว่าให้เป็นพระพุทธบูชาตัวองค์พระสัจจะสัมมาสัมพุทธเจ้าพระสัตธ์ทาพระเจ้าพระสงฆ์ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ต่อจนเจ้าฟาเจ้าผู้ดีจนกว่าจะถึงเวลาประสบฆสงบสติอารมณ์เจ้าขารือสาจะพ่อกไว่ไ่ได้หลังสังนานตรงาจ้าองดูลึกลับตาลงทำความรับรู้สัมผัสได้จากเขาสองข้างสันนกแลหลังทางลายาบอกตัวเองถูกหนอถูกเนา

เอกทิฏฐัะกาชานามหันตาปิมัญญาตามหาเถระมหาอินยังปะมุญจาตุสัพพโทสังภวันตุเมภวันตุเตพุทธังอนันตังธรรมังอนันตังสังฆังจักวารัง นิพพานังโหตุอหังเทวตานังสุขิโตโหมินิทุโคโหมิอักเวโรโหมิอภิยาปโชโหมิอภนิโคโหมิสุขียตานังปริหารามิสัพเพสัตาสัตทังหลายที่เกิดในกัมเด ชลาภุชาในกำเนิดอันทะชาในกำเนิดสังเสทชาที่เกิดแบบโอปะปาติกาจงได้รับกุศลพลบุญให้ทวน,น,นทัวุกตัวสัตเทิสนส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโยโทโสโมหะจิเตระพุทธสมิงปาปะโต กรรมธรมีพันเตโยโทโสโมหจิตเตระธรรมสมิงปาเบกตะกรรมธรมีพันเตโยโทโสโมหจิตเตระสังฆสสมิงปาเบกตะกรรมธรมีพันเตยอรหสัมมาสัมพุทโธภะคะวา โคธังภะคะวตังอภิวะเทมิกะงสวัสะโตวภะคะวะตัถมรธรรมนับสามิกะาสุปฏิปันโนภะคะวะตสะสะวกสังโกสังฆนับานิกะ some